สวัสดีค่ะ วันนี้ Auntie อยากจะมาดูลักษณะคนรักของคนที่เกิดในแต่ละวัน วันนี้จะขอเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์นะคะ จะมาดูกันว่าลักษณะคนรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นอย่างไร ก่อนอื่นก็อยากจะขอดูพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณพบคุณเจอเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ เพื่อความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะไปเปิดดูพลังงานในวันอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นทางเลือก มาดูค่ะ พลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์คืออะไรคะ คือเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ พลังงานที่ผ่านมาของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไร ไปพบเจออะไรกันมาบ้างคะ ใบแรก ฉับไว คุณเป็นคนที่คิดไว ทำงานไว ตัดสินใจไว และรอบคอบค่ะ เป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเองมาตลอด ที่ผ่านมานี่อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่แบบฉับพลัน คิดทันทีทันใดต้องตัดสินใจเลยก็ได้ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะ พลังงานต่อมาคืออะไรคะ สดใหม่ โอ้โห พลังงานดีมากๆเลยค่ะ คุณเพิ่งจะทำงานบางสิ่งบางอย่างที่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานอะไรก็ตาม สำเร็จ และคุณก็กำลังจะคิดต่อไปอีกว่าจะทำโปรเจกต์อะไรต่อ หรือแม้แต่ธุรกิจของคุณเองก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็ก คุณก็เริ่มคิดว่าที่จะหาสินค้าอะไรเข้ามาต่อที่จะขายต่อไปอีก ทั้งเป็นคนที่มีความฉลาด ความเก่ง คิดไว ทำไว นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าลักษณะคนรักของคุณจะเป็นอย่างไร คุณคนเก่งอย่างคุณจะพบเจอคนรักลักษณะอย่างไรคะ มาค่ะ มาดูกันนะ โอเค ใบแรก ลักษณะแรก The Judgment ค่ะ ขึ้นมาเพื่อบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพบคู่ของคุณค่ะ คุณได้เฝ้ามองคู่ของคนอื่นมานานมากแล้ว คุณได้แต่แอบอิจฉาเล็กๆ กับคนที่มีคู่ แอบมองเขา เฝ้าว่าเมื่อไหร่เนาะจะถึงเวลาของเรา ถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ คนวันอาทิตย์ ถึงเวลาแล้วนะคะ ใบต่อไป โอ้โห The Sun คู่ของคุณนี่ เป็นคู่ที่น่ารักมากค่ะ เขาจะเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณ เทคแคร์คุณ มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณต้องการอะไร เขาจะหามาให้ค่ะ เขาเป็นคนที่ใจดีใจบุญ และเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลา ชอบธรรมชาติ มักจะชักชวนคุณไปเที่ยวไปชมธรรมชาติ เป็นคนที่มีความสดชื่น สดใสอยู่ตลอดเวลา ไม่มีทุกข์ไม่มีร้อนค่ะ เพราะเขาวางความทุกข์ได้ จัดการเกี่ยวกับความทุกข์ความสุขได้อย่างดี จัดระบบระเบียบอารมณ์ของตัวเองก็เก่ง The Hermit ว้าว นี่ไงคะ Auntie พูดไปก่อนแล้วจริงๆด้วย เขาเป็นคนที่ปล่อยวางได้ เขาจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณทุกข์เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์อะไรมา เมื่อมาอยู่ใกล้เขาปั๊บเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณอบอุ่น มีความสุข คุณเดินต่อได้ เป็นคนที่ใจเย็น ใจเย็นมากๆด้วย อีกต่ออีก2ใบนะ โอ้โห The Hierophant เป็นคนชอบสังคมค่ะ ชอบเข้าสังคมเพื่อหาความรู้ให้กับตัวเอง เพื่อไขว่คว้าหาประสบการณ์ให้กับตัวเอง ไม่ใช่เข้าสังคมแบบ โชว์นู่นโชว์นี่เหมือนกับบางท่านนะคะ ไม่ได้ว่านะคะ แค่ยกตัวอย่างเหมือน ให้ดูเฉยๆค่ะ คือลักษณะว่า การที่เข้าสังคมเพื่อจะ show off โชว์ตัวเองไม่ใช่ค่ะ การเข้าสังคมของคนรักของคุณคือการที่เข้าไปศึกษาหาความรู้ เก็บเกี่ยว ดู และนำมาคิดมาไตร่ตรอง หาความรู้ เพื่อที่จะเข้าใจผู้คนให้มากๆยิ่งขึ้นไป นี่คือลักษณะคนรักของคุณ เป็นคนที่ชาญฉลาดมากๆค่ะ The Moon The Moon ก็อาจจะมีอารมณ์บางครั้งนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันอยากอยู่คนเดียวบ้าง ลักษณะคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีอารมณ์เล็กๆ มุมนึงอะค่ะ มุมหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม ฉันอยากอยู่แบบ เดี่ยวๆบ้างอะอะไรประมาณนี้ เนาะ นี่คือลักษณะของคนรัก ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ค้นหากันให้เจอนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่